ไปดูความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของคดีการค้ามนุษย์กันบ้างนะคะวันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาค่ะได้มีการนำทีมออกค้นหาสถานที่ฝังศพเหยื่อค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาในพื้นที่อำเภอตะกั่วป่า กระทั่งไปพบกับโครงกระดูกผู้หญิงนะคะถูกฝังอยู่บนเกาะโต๊ะกระนะคะส่วนที่จังหวัดสงขลาค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ร่วมกันตรวจสอบที่พักชั่วคราวของกลุ่มโรฮิงญาซึ่งอยู่ห่างจากจุดเดิมไม่มากนักประมาณ500 เมตรด้วยกันแล้วก็ยังพบด้วยนะคะว่ามีการเตรียมก่อสร้างโรงนอนเพิ่มค่ะ พลตำรวจตรีอำพลบัวรับพรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพร้อมคณะได้มีการเข้าตรวจสอบที่พักชั่วคราวของชาวโรฮิงญาบนเทือกเขาแก้ว พื้นที่บ้านตะโละตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาห่างจากจุดเดิมประมาณ300 เมตรซึ่งต้องใช้การเดินเท้าขึ้นไประยะทางประมาณ2 กิโลเมตรแล้วก็ใช้เวลาเดินอีก30 นาทีด้วยกัน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยนะคะว่าสภาพพื้นที่บริเวณนี้ยังคงเป็นป่าสมบูรณ์มีต้นไม้ขนาดใหญ่แล้วก็มีการปลูกสิ่งก่อสร้างชั่วคราวรวม8หลังด้วยกันเป็นโรงนอน3หลังโรงครัว2หลังห้องน้ำอีก1หลังและก็โรงเรือนที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จอีก2หลังด้วยกัน นอกจากนั้นก็ยังพบหลุมคล้ายกับหลุมศพอีก2หลุมนะคะแต่ว่าเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำการขุดกลับไม่พบสิ่งใดซึ่งในระหว่างดำเนินการนั้นก็มีนายอารีอารีฟตัวแทนจากสำนักจุฬาราชมนตรีเข้าร่วมสังเกตการด้วยค่ะ และภายหลังจากการตรวจสอบแล้วเสร็จผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาก็มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุก่อนที่จะทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนื่องจากเกรงว่าจะถูกใช้เป็นที่พักชั่วคราวอีก ขณะเดียวกันก็ยังมีเจ้าหน้าที่อีกชุดทั้งตำรวจและทหารเดินเท้าลาดตระเวนบนเทือกเขาแก้วอีกจุดซึ่งก็พบที่พักชั่วคราวอยู่บนเขาเช่นเดียวกันแต่ว่ามีที่พักเพียงหนึ่งหลังเท่านั้น ไปกันที่จังหวัดพังงากันบ้างค่ะนายประยูรรัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาก็นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบแคมป์ที่พักชาวโรฮิงญาในพื้นที่เกาะโต๊ะกระหมู่ที่ 5 บ้านบางนายสังตำบลบางนายศรีอำเภอตะกั่วป่า ก่อนหน้านี้ก็ทราบข้อมูลว่าที่กลุ่มนายหน้าคนไทยที่เข้าร่วมกระบวนการค้ามนุษย์ได้มีการนำชาวโรฮิงญามาพักพิงที่นี่ก่อนที่จะส่งตัวขึ้นรถยนต์เดินทางต่อไปยังจังหวัดสงขลาแล้วก็ยังพบหลุมคล้ายกับหลุมฝังศพอีกกว่า10หลุมด้วยกัน เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเคคาตะกั่วป่าช่วยกันขุดหลุมลงไป ก็พบศพชาวโรฮิงญาถูกห่อด้วยผ้าห่มเป็นเพศหญิงคาดว่าน่าจะถูกฝังมานานกว่า1 ปีเนื่องจากว่าสภาพศพนั้นเน่าเปื่อย ทางเจ้าหน้าที่จึงเตรียมนำชิ้นส่วนไปตรวจพิสูจน์อีกครั้ง ด้านพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการเพิ่มเติมในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์นะคะว่า ต้องดำเนินการอย่างจริงจังแล้วก็ใกล้ชิด โดยฝ่ายปกครองทุกพื้นที่ทั้งระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับอำเภอเข้าไปติดตามตรวจสอบพื้นที่ของตัวเองทุกตารางนิ้ว หากปล่อยปละให้มีสถานกักกันกุมขังเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์หรือสนับสนุนให้ที่พักพิงแก่ขบวนการค้ามนุษย์ ฝ่ายปกครองจะต้องรับผิดชอบโดยมอบหมายให้ปลัดจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบหลัก และหากเกิดเหตุร้ายลักษณะเดียวกับที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาอีกก็จะต้องถูกย้ายออกนอกพื้นที่ด้วยค่ะ